สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประวัตินักคณิตศาสตร์คนหนึ่ง ชื่อว่า เซอร์ไอแซ็ก นิวตัน นิวตันเกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ผลงานของนิวตัน นิวตันสร้างกล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสง ที่สามารถใช้งานจริงได้เป็นเครื่องแรก และพัฒนาทฤษฎีสีโดยอ้างอิงจากผลสังเกตการณ์ว่าปริซึมสามเหลี่ยมสามารถแยกแสงสีขาวออกมาเป็นหลาย ๆ สีได้ ซึ่งเป็นที่มาของสเปกตรัมแสงที่มองเห็น เขายังคิดค้นกฎการเย็นตัวของนิวตัน และศึกษาความเร็วของเสียง ในทางคณิตศาสตร์ นิวตันกับก็อตฟรีด ไลบ์นิซได้ร่วมกันพัฒนาทฤษฎีแคลคูลัสเชิงปริพันธ์และอนุพันธ์ เขายังสาธิตทฤษฎีบทวินาม และพัฒนากระบวนการชี้วิธีของนิวตันขึ้น เพื่อการประมวลค่ารากของฟังก์ชัน รวมถึงมีส่วนร่วมในการศึกษาอนุกรมกำลัง กฎสามข้อของนิวตัน กฎข้อที่หนึ่ง กฎของความเฉื่อย วัตถุที่หยุดนิ่งจะพยายามหยุดนิ่งอยู่กับที่ ตราบที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำ ส่วนวัตถุที่เคลื่อนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ ตราบที่ไม่มีแสงภายนอกมากระทำเช่นกัน กฎที่สอง กฎของแรง ความเร่งของวัตถุจะแปรผันแรงที่กระทำต่อวัตถุ แต่จะแปรผันกับมวลวัตถุ กฎข้อที่สาม กฎของแรงปฏิกิริยา แรงที่วัตถุที่หนึ่งกระทำต่อวัตถุที่สองย่อมเท่ากับแรงที่วัตถุที่สองกระทำต่อวัตถุที่หนึ่ง แต่ทิศทางตรงข้ามกัน ไอแซ็ก นิวตันได้รับยกย่องจากปราชญ์และสมาชิกสมาคมต่างๆ ว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นิวตันเสียชีวิตเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ อนุสาวรีย์นิวตันตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์ ด้านทิศเหนือ ทางเดินสู่เวทีนักร้องของโบสถ์ ใกล้กับที่ฝังศพของเขา ด้านข้างมียุวเทพกำลังใช้เครื่องมือหลายอย่าง เช่น กล้องโทรทรรศน์ และปริซึมเชิงอัด เซอร์ไอแซ็ก นิวตัน นอกจากจะเป็นนักคณิตศาสตร์แล้ว เขายังเป็นนักฟิสิกส์ นักดาราศาสตร์ นักปรัชญา นักเล่นแร่แปรธาตุ และนักเทววิทยาชาวอังกฤษอีกด้วย
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆ